ในยุคนี้สมัยนี้นะคะหลายคนเนี่ยเห็นความสำคัญของการทำการเกษตร แล้วก็มาทำการเกษตรกันมากขึ้น ทั้งเป็นมือสมัครเล่นหรือว่าเป็นเกษตรกรที่ทำเป็นอาชีพอยู่แล้วนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือการหาองค์ความรู้ เพื่อช่วยทำให้การทำการเกษตรง่ายขึ้น ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ซึ่งในรายการคนไทยหัวใจเกษตร เรานำเสนอเรื่องราวความรู้ทางด้านการเกษตรแบบรอบด้านเลย ไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ไทยนะคะมีการเปิดประเทศมากขึ้นค่ะทำให้ภาคเศรษฐกิจนะคะมีการฟื้นตัวมากขึ้น นอกเหนือจากภาคเศรษฐกิจแล้วค่ะ ภาคของการเกษตรเองนะคะก็มีการฟื้นตัวมากขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งอาชีพเกษตรกรนะคะเป็นอาชีพที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านานค่ะ และถือว่าเป็นหัวใจหลักนะคะในการสร้างผลผลิตให้กับคนไทย วันนี้เราจะมาพูดคุยเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับนโยบายในการขับเคลื่อนของเกษตรกร กับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ ท่านวิศิษฐ์ศรีสุวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านวิศิษฐ์ขออนุญาตเรียนถามท่านคำถามแรกเลยได้ไหมคะว่าทางของกรมส่งเสริมสหกรณ์มีเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายหรือว่าแนวทางการขับเคลื่อนอย่างไรกันบ้างคะ
ครับ ครับสำหรับแนวทางการขับเคลื่อนพี่น้องสมาชิกสหกรณ์นะครับ
ค่ะ
ก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่หลังจากที่โควิดคลี่คลาย ตัวส่วนหนึ่งพี่น้องเกษตรกรในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ต้อง มีปัญหาในเรื่องของการขายผลผลิตของเขา นี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เองเราก็เน้นในเรื่องของการตลาดนำการผลิต
ค่ะ
คือเราจะต้องหาในเรื่องของตลาดให้พี่น้องเกษตรกรก่อนนะครับ เพื่อให้เขาสามารถที่จะผลิตอะไรเนี่ยตรงกับความต้องการของตลาดนะแล้วจะทำให้พี่น้องเกษตรกรเรามีรายได้
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของการทำการผลิตแบบแปลงใหญ่
ค่ะ
นะครับ เพื่อรวมกลุ่มผู้ผลิต ให้เกษตรกรเนี่ยสามารถลดต้นทุนลง
อืม ค่ะ
โดยการใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรร่วมกัน
ค่ะ
มีการบริหารจัดการแปลงร่วมกันนะครับ อีกแนวทางหนึ่งก็คือการขับเคลื่อนผ่าน ระบบเศรษฐกิจ พอเพียงนะเราจะเห็นว่า
ค่ะ
สมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยเขามีที่ดินค่อนข้างจะน้อยนะครับ คนหนึ่ง5ไร่10ไร่
ค่ะ
ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็เน้นในเรื่องของการผลิตที่พอกินพอใช้ในครัวเรือนก่อน เพื่อให้เขาลดค่าใช้จ่ายลง
ค่ะ
เน้นให้เขาทำเรื่องบัญชีครัวเรือน เพื่อที่จะรู้รายได้รายจ่ายของเขานะครับ แล้วก็เหลือก็นำไปขายในตลาด ซึ่งเราก็มีการจัด ในเรื่องของตลาดที่เป็นตลาดในท้องถิ่นนะ
อืมค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ย นอกจากเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ยเราไปเน้นในเรื่องของการทำเกษตรแบบอินทรีย์นะครับเกษตรปลอดภัย
อืมค่ะ
เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยเขามีความมั่นใจในเรื่องของการบริโภคสินค้าเกษตรของเรา
ค่ะ
เพราะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าสินค้าเกษตรหลายตัวที่ใช้สารเคมีเนี่ย นะครับมันก็ทำให้ทั้งสุขภาพของเกษตรกร และสุขภาพของผู้ที่บริโภคเนี่ยมันไม่ดีไปด้วยนะครับเราก็เน้นในเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นแนวทางที่
ค่ะ
กรมส่งเสริมสหกรณ์เราพยายามขับเคลื่อนกับสมาชิกสหกรณ์สมาชิกของกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศครับ
ค่ะหลักๆก็มีหลายโครงการใช่ไหมคะที่อยากจะขับเคลื่อนอย่างเช่นเรื่องของการตลาดหรือแม้แต่กระทั่งเกษตรอินทรีย์ที่เราใส่ใจถึงผู้บริโภคเรื่องของสารเคมีต่างๆใช่ไหมคะรวมถึงทางของกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรด้วยใช่ไหมคะ
ครับ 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 ใช่ครับในเรื่องของการให้ความรู้แก่เกษตรกรเนี่ยเราก็มี
ค่ะ
ในเรื่องของการอบรมให้ความรู้นะครับในเรื่องของการผลิตต่างๆแล้วมันมีโครงการหนึ่งที่เราทำมา
อืม
2-3 ปีแล้วก็คือโครงการเกษตรกรคืนถิ่น
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าโครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน เป็นคนเมืองที่เขาตกงาน
ค่ะ
แล้วกลับไปทำการเกษตรที่บ้าน เราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตร
ค่ะ
การขายแบบออนไลน์นะฮะและคนืกลุ่มนี้ประมาณ
อ ม
3,500 คนเนี่ย ก็จะเป็นเครือข่ายที่สำคัญในการผลิตสินค้าเกษตรเพื่อจำหน่าย นอกจากนี้ สมาชิกสหกรณ์ของเราเองเราก็ได้เน้นในเรื่องของการที่ให้เขาผลิตสินค้านะครับ ให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ตลอดทั้งปีนะครับมีทั้งเรื่องของการปลูกพืชผัก
ค่ะ
นะครับเลี้ยงสัตว์ที่มีรายได้รายวันรายเดือน แล้วรวมถึงการปลูกไม้ยืนต้นนะครับเป็น
ค่ะ
พืชผลที่มีรายได้รายปี
ค่ะ
ก็พยายามที่จะให้เกษตรกรเขาทำในลักษณะนี้ควบคู่กับการเลี้ยงสัตว์ไปด้วยนะครับอาจจะเลี้ยงวัวตัว2ตัว หรือสัตว์อย่างอื่นเพื่อเอามูลมาใช้สำหรับการปลูกพืชต่อ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจที่หมุนเวียนแล้วก็ครบวงจรอยู่ในตัวแปลงของเกษตรกรรายนั้นครับ
ค่ะหลักๆก็มีการปลูกพืชนะคะตามฤดูกาลต่างๆไม่ว่าจะมีผลผลิตตลอดปีแล้วก็มีการใช้ตัวเศรษฐกิจหมุนเวียนเอามาควบคู่กันไปด้วยใช่ไหมคะทีนี้ขออนุญาตสอบถามท่านวิสิทธิ์เพิ่มเติมค่ะเกี่ยวกับโครงการของทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ว่ามีโครงการที่ผ่านมาที่จะสนับสนุนกลุ่มของสหกรณ์อย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับใช่ครับ ครับ ครับในเรื่องเงินทุนเราก็มีให้เกษตรกรที่เขาประสงค์จะ เปลี่ยนอาชีพการเกษตรของเขาจากการที่เดิมเขาทำเกษตรเชิงเดี่ยว
ค่ะ
ปลูกอ้อยก็อย่างเดียวปลูกมันก็อย่างเดียว
อืม
ถ้าเขาจะปรับเปลี่ยนมาทำการเกษตรโดยแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งของเขานะครับถ้ามี10ไร่เนี่ยก็ปลูกมันสัก5ไร่ อีก5ไร่ก็มาทำการเกษตรผสมผสาน อันนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์เรามีเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ย1% นะครับให้กู้แก่สมาชิกสหกรณ์ เหล่านี้นะครับรายหนึ่งก็ไม่เกิน 50,000 บาท
50,000 บาท
ครับกับอีกโครงการหนึ่งก็1% เหมือนกันอัตราดอกเบี้ย1% เช่นเดียวกันก็ให้กู้ 30,000 บาทก็แล้วแต่ว่าเกษตรกรเขา
ค่ะ
มีความประสงค์จะใช้มากน้อยขนาดไหน เราไม่ได้ให้กู้มากมายนะครับเพราะเราเพียงแต่จะเข้าไปเสริม
ค่ะ
แล้วเราต้องการให้เขาใช้แนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการทำการเกษตรของเขาเพื่อให้เขามีรายได้ที่สามารถอยู่ได้
ค่ะ
เพราะวิถีชีวิตของเกษตรกรในปัจจุบันนี้ เขาทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวเนี่ยเขามีแต่หนี้อย่างเดียว
อืม
อันนี้เราก็พยายามปรับในเรื่องเหล่านี้ โดยโครงการหนึ่งที่สำคัญก็คือเราพยายามให้ทางสหกรณ์แต่ละแห่งเนี่ยนะครับเขาดูเกษตรกรเหล่านี้ว่ารายไหนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินกับสหกรณ์หรือหนี้สินภายนอกจนไม่สามารถชำระหนี้ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีโครงการให้เขาพักชำระหนี้ หรือลดต้นลดดอกให้แก่สมาชิกเหล่านี้แล้วเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เขามาทำการเกษตรแบบผสมผสาน
ค่ะ
โดยใช้การตลาดนำ หรือว่าบริโภคในครอบครัวที่เหลือก็ขาย
อืม ค่ะ
เอาไปแปรรูป นะครับแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นแล้วก็มีการอบรมในเรื่องของการทำบรรจุภัณฑ์ให้
ค่ะ
แล้วมีกลุ่มที่นำไปทำการตลาดต่อก็คือตัวสหกรณ์ ขายออนไลน์บ้างแล้วโครงการหนึ่งที่สำคัญที่เราทำก็คือโครงการซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์
ค่ะ
ก็คือเป็นร้าน รับ ผลผลิตของเกษตรกรผลผลิตทั้งที่แปรรูปแล้วก็ไม่แปรรูปมาจัดการขายให้ นะครับเขาก็มีเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้บ้าน
ค่ะ
นะเราก็กระจายไปทั่วประเทศเพื่อที่จะให้เกษตรกรเขามีรายได้ครับ
ค่ะแล้วอย่างช่วงของการเกิดวิกฤตโควิด-19 ล่ะคะมีนโยบายหรือว่าแนวทางส่งเสริมสนับสนุนกับกลุ่มของเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับในเรื่องของ การ สนับสนุนในเรื่องของ สิ่งที่สำคัญเลยเกษตรกรเขาต้องมีแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำในไร่นาของเขา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็มีโครงการที่ให้เขา ทำแหล่งน้ำในไร่นาอาจจะเป็นสระขนาดเล็กมีคลองซอยคลองไส้ไก่นะครับที่ วนอยู่ในรอบพื้นที่ของเขาแล้วก็ให้เขาเลี้ยงปลา นะครับเลี้ยงกบอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีน้ำเพียงพอเป็นน้ำต้นทุน ที่จะใช้ใน ในแปลงของเขานะครับในพื้นที่ของเขาอันนี้เราก็มีเงินทุนนะครับสนับสนุนให้เขาไป
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ปลอดดอกเบี้ย
อืม
แล้วก็ชำระหนี้คืน3ปีนะครับ3ปีกับ5ปีนะฮะแล้วแต่ว่ากำลังของใครเป็นยังไงแต่ว่าในระยะแรกเนี่ย2ปีแรกเนี่ยเราปลอดให้เขาไม่ต้องส่ง
ค่ะ
นะครับ2ปีแรกไม่ต้องส่ง
ค่ะ ก็คือปลอดดอกเบี้ยไปเลย
ใช้ปลอดต้นเงินด้วยครับ
ปลอดต้นเงิน <chuckles>
ไม่ต้องชำระต้นด้วยนะครับ
ค่ะ
จนกว่าเขาจะมีรายได้แล้วก็ส่งมา เพื่อที่จะพลิกฟื้นเกษตรกรเหล่านี้ครับแล้วก็ให้เขาสามารถที่จะ มีรายได้พอนะครับแล้วเมื่อมีรายได้พอแล้วเขา จะสามารถที่จะชำระหนี้ที่เขามีอยู่เดิมได้ไม่นั้น ครัวเรือนของเกษตรกรก็จะล่มสลายเพราะว่าภาวะหนี้ต่างๆเหล่านี้ต้องอพยพโยกย้ายไปทำงานก็มีปัญหาทางสังคมตามมาอีกครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านวิสิทธิ์นะคะได้ฝากถึงกลุ่มของเกษตรกรที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของสหกรณ์หน่อยค่ะ
ครับก็ เกษตรกรท่านใดประสงค์ที่จะเป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับก็สามารถที่จะติดต่อสมัครเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่านได้นะครับก็เดินเข้าไปเลยครับแล้วก็แจ้งความประสงค์ซึ่งก็มีกระบวนการขั้นตอนที่จะดูแลเกษตรกรนะครับที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ครับ
ค่ะได้ฟังจากนโยบายที่ท่านได้เล่าเมื่อสักครู่นี้ก็เกษตรกรก็ใจชื้นนะคะได้ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงเรื่องของการตลาดรวมถึงการค้าขายของกลุ่มเกษตรกรด้วยนะคะท่านใดที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกของสหกรณ์สามารถเข้ามาสมัครได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านวิสิทธิ์มากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
หลากหลายเรื่องราวที่คนไทยหัวใจเกษตรนำมานำเสนอเนี่ยนะคะ จะเป็นการทำให้คุณผู้ชมนะคะ สามารถทำการเกษตรได้แบบง่ายดายไม่ต้องลองผิดลองถูกนะคะ และที่สำคัญทำแล้วประสบความสำเร็จ และจะกลายเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนได้ด้วย ตอนนี้พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายของรายการกันค่ะ